โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่นแฟรงกี้กับลุงเท
โอ้โห
ว้ากระบงไม้ครับ
โอ้โหเล่นสามคนเลยเหรอ รอโอ้โหแฟรงกี้ในเกมเลยนะ จี ที เอ ใช่ไหม โอ้โหมี
อีกแป๊บเดียวเตรียมนอนแล้ว
เขาชื่ออะไรนะเออ เสียงสวรรค์มาอีกแล้ว ไหนรถคันไหนอะ
อย่าเพิ่งมิสเง่าอีกนะ
จะ
คันนี้ของลุงเทเบอร์
คันไหนครับ
แฟรงกี้กับลุงเทเบ้อร์
โอ
กับลุงไมเคิล
เป็นรถเป็นรถปิกอัพคันนี้เหรอ
แค่เขาสั่งรถมาใหม่เป็นคันนี้แล้วอะ
โอ้ โห เท่มากเลยนะครับ นี่มีรถ police ด้วยนะครับทุกคน นี่ว้าว โอ้โห
มีโพลีจิปด้วย
มี police jeep ด้วย
โพลีจิปเขาคันสีบู
คันนี้เหรอ อือหือบูทั้งคันเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
อันอันนี้อยู่กับโบ
อือฮะ
มันก็จะทำให้มันไม่ปนกัน
ได้เลย อืม โอ้โห
แบบนี้ใช่ไหมสีเหมือนกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอ๋อแบ่งสีเหรอครับ อืมทุกคน โอ้ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
หืม
โอ้โหคันนี้ครับ
คันนี้เหรอ ลำนี้คือพอลิสเพน
Police plane โอ้โหทำอะไรได้อ่ะ police plane ทำอะไรได้อ่ะ
เขาจะบินช่วยเหลือ
ฮะ
เขาจะบินช่วยเหลือ
บินช่วยเหลือเหรอ
ใช่
ช่วยเหลือยังไงครับ
เราแล้วเราก็จะมีรถคันมาอีกคันหนึ่ง
ไหนอ่ะ
สองคัน
ไหนครับพอดูขอดูทีโอ้ยเป็นรถ police สองคันเลยอ่ะโอ้โหคันนี้ police เท่มากเลย
คันไหน
เนี่ยสีน้ำเงินเนี่ย
สีน้ำเงิน
อืมคันนี้ก็สีน้ำเงินเหมือนกันโอ้โหสีฟ้าสี blue มีวีวีวอสองอันเลยเหรอ
มีวีวอสับมันมีดูข้างหลัง
ไหน อึ๊บ อืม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 
มีวอสามอันมีข้างหลังตรงนี้
โอเค
แล้วก็ มีไซมีไซเรนสี่อัน
โอ้โหไซเรนสี่อันเลยเหรอ
แล้วก็มีตรงนี้ด้วย
อือฮะ โอเค เดี๋ยวไม่บอกเลยว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ย police plane ลำเนี้ย
ชอบกดกระดุมแล้วก็ลืมติด
มันมันยิงเราก็เปิดได้
รูปที่ได้มาก็เป็นรูปไอ้นี่ทั้งนั้นเลยค่ะ
เออ โอเค
นี่คือรถลุงเทเวอร์คันเก่านะครับ
ไหนครับโอ้จิ๊บสี green เนี่ยเหรอครับ
ใช่คันนี้เป็นคันเก่า
โอ้นี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ยี่ห้อว่าทีบีวันที่วันที่ไฟนี่นี่นี่
เอ๊ะ
เออไฟนี่
ไม่ใช่ยี่ห้อใต้ท้องรถเนี่ยมันยี่ห้ออะไรดูดิ
เออเออ มันเป็นยี่ห้อ อะไร
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
ยี่ห้ออันนี้เป็นคืออันไหนอ่ะ
มาลาย
ไม่ไม่ใช่มาจูเลต
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เป็นแมทบ็อก
อ๋อ <laughs> พอมั่วแล้ว Matchbox เหรอลูกเหรอ
ลองดู
พ่อดูสิ ฮึบทุกคนช่วยพ่อดูนะ เห็นไหม ทุกคนจะเห็นไหม
ข้างล่าง
อ๋อโอเค Matchbox จริงด้วย <laughs> พ่อมั่วใช่ไหม
ว่าทั่วไปหมดแล้ว
<laughs> มัวตัวไปหมอโจย ชึบ
อืมอืมเอ๊ะเมื่อกี้เสียง
ยังไม่ได้บอกเลยว่าเครื่องบินลำนี้เล่นยังไง
มันมันมันจะกดตัวหาตรงนี้แล้วก็เปิดแล้วก็ต่อลงนะ
ไหนอะทำยังไงทำให้เพื่อนๆดูสิ เขาไม่รู้อะ ปึ๊บโอ้ไหนยังไง เอารถเข้าเหรอ
ใช่แล้วก็ยิง
ไหนยิงยังไงลูก
ยิงตอนลง
ไหนแล้วรถอยู่ไหนอะ ก็ไม่ใส่ให้มันดีล่ะ โอ้ โอ้ โอ้
ใส่ไม่ได้
โอ้ โอ้ฮะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
นี่นี่
โอ้ นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ
อืม อืมอืม
ปึ๊บใส่รถเข้าไปใช่ไหม กดอย่างนี้ โอ้โห ว้ายเห็นที่นอนขาด เฮ้ย ใครใครทำที่นอนพ่อขาด
พอตัวเอง
<laughs> พ่อเอง
อืมเอ๊ะ
เอ๊ะ
ได้ยินเสียงนั้นไหม
เสียงอะไรครับ
นี่เนาะ
นี่โนโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วนี่รถอะไรเนี่ย
อืม
อืม เดี๋ยวฟังนะคนเสียงเสียงพี่ว่าไงนะ
อืม
โอ้โหง่วงนอนแล้ว
อืม
เด็กง่วงนอนแล้วทุกคน
ไม่ไม่คงยังไม่ได้วงนอนค่ะยี่จะฝุ่น
นอนเหรอเอาฝุ่นเข้า
เดี๋ยวก็เตรียมนอนแล้วนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไม่ไหวนะ
อืม นึก เสียงสวรรค์พิชิตฝัน
อืมอืมอืม อืม
อีกแค่สองวันลูก
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอเคงั้นบ๊ายบายทุกคนครับ
บายบายเดี๋ยวเราก็เล่นกับพ่อก่อนนะ
เออฮะโอเคครับ
เราจะลงไปในทีวีของเรา
โอเค อย่าลืมเลย
กดติดตามของช่อง YouTube น้องกัน
โอเค บ๊ายบายครับ